เดี๋ยวพามาดูรถเซอร์วิสนอกสถานที่ เป็นรถ mobile แบบเคลื่อนที่นะครับ ลูกค้าจะเอาไปใช้ เกี่ยวกับงาน service ตอนนี้ ช่างกำลัง เก็บรายละเอียดงาน เป็นตู้แบบเปิด3ด้าน เหมือนรถ food truck ครับแต่ว่าไม่มีบาร์ด้านล่าง เปิดแบบ2 step ป้ายตั้งขึ้นนะครับ ตอนนี้ช่างกำลังซีลเก็บงาน ตัวระบบไฟเนี่ยอันนี้มี power station อยู่ด้านในนะครับเป็น แบตเตอรี่สำรองแต่สามารถที่จะชาร์จแผงโซลาร์เซลล์ได้แล้วก็ชาร์จ แบตเตอรี่ได้มีเบรกเกอร์นะครับแล้วก็ติด ปลั๊ก3ปลั๊ก4จุด แล้วก็มีประตูนะครับด้านในเนี่ยเป็นหมวกแบบเก็บของได้นะครับด้านในก็จะมี power station แต่คันนี้ไม่ได้ติดไฟในตู้นะครับ เปิดแบบ3ด้าน เป็น2 step แล้วก็ด้านหลังมี ramp ทางขึ้น ลูกค้าเอาไว้สำหรับ ขนย้ายสิ่งของนะครับ